พี่น้องกินแกงหน่อไม้กับสายบัวแบบธรรมศาสตร์ ลองคำทีหนึ่งแกงหน่อไม้หอน
<laughs>
<laughs> มันชิลวงปาก
คือลิ้นดำเลยลิ้นแดงเลย อืมยาวๆเลย อืม <laughs> อีกขลน แซ่บบอ
หนูแพ้พี่น้อง อืม อร่อย
กูหิวเข่าเลยได้พ่อแล้ววะ อืม อืม ลองมันติดคอตาย